สวัสดีครับพี่น้องครับแฟนคลับ FC ที่ติดตามทั้งช่องฮ๊อดดี้และเพื่อน Official ครับพ้อกันอีกแล้วครับผมกับทหารเสือของเฮาสามทหารครับเสือบ่เสือลองเบิ่งครับมื้อนี้
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
โอ้ โหอย่าเอามีดไปไกลดังจะฟ้องไร้เท่า โอ้หมอนี่
สวยเลยดิ
น่ากลัวเลยครับผมตอนนี้เฮาได้หยังกินครับ
เป็นสีม่วงครับ
ไอ้เจ้าผมไอ้เจ้า
สินงัว
จะบอกเสียงมันในอุ่น
ตัวต้องใส่
บ่อุ่นมันบ่
ตัวบ่เคยเบิ่งคลิปได้อัน
อุ่นอุ่น
สูตรกระสินเขาบ่
กาฬสินธุ์
เนี่ยเนี่ย
อุ่น
เนี่ยมันต้องเนี่ยแหมมันสิไปสิ้นจังได๋เดี๋ยวนี้
เนี่ย
ไอรอนครับไอรอน
เนี่ยงัว
เนี่ยครับเฮาต้องเนี่ยครับเบิ่งพี่น้องครับอุ้ย
อันนี้ทาเคียงอยู่ครับจังหวะนี้
เคียง
ล่างก็ล่างโคตร
เนาะ
ล่างไปประกวดหมดเลยนี่พี่
บ่ กล้องบ่
เอามีดฝนมานี่
ปุ้ยมันสิฝนเอาเคียงเข้าพุ่นติคือว่างเนื้อลงคือขาดเป็นท่อนเลย
เดี๋ยวมัน เคียงมากนี่คือเหลี่ยมมงๆเลยนะครับ
มามา
มาพี่เปามาพี่เปา
เออมา
เบิ่งพี่น้องเฮา ให้ว่า
แก้วน้ำมากินนะ
เฮาบ่
แก้วคือกินนะ
ดังไฟได้แล้ว
เฮาสิบ่กินดิบเป็นบ่มื้อนี้
พี่มีอันจอกน้ำพี่เอากินมาใช่หรอ
ชอบอะไรครับพี่
นี่ครับ จอกน้ำ
ชอบ
วันนี้เราก็มีเมนูพิเศษอีกเช่นเดิมนะครับสนับสนุนโดย ผงรสดีและผงชูรสนะครับผม
น้ำแข็งนี่ใส่น้ำแข็งเลย
ให้อีก
ตาอายิโนะนะครับผมแล้วก็ซอสภูเขาน้ำปลา
โอ้ยเขาบริสนับสนุน
อันนี้ด้วยครับ
บัวแล้วเขาโฆษณาให้เพิ่นซื้อแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับผู้สนับสนุนหลักของเรานั่นก็คือเพียนะครับผม
นี่
เพียเพีย
เพียนะครับผม
เพีย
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 ขาดไปเลยครับขาดไปเลยสำหรับการ
อันนี้โซดาเขาออกมาหมักยังนะครับนี่
กินเนี่ย
มักเรา
จบเลย
เราเล่นครับผมเอามาล้างเอามาล้างครับ
จบเกมจบเกม เอามาล้างเพื่อ
ล้างข้าว
ทำความสะอาดนะครับ เครื่องในครับเครื่องใน
เครื่องในทางในในโตเขานี่แหละ
ครับสูตรเด็ดสูตรเด็ดครับพี่น้องครับ
ว่าหลังเครื่องในบักกาย
อ่ะ เอาไหมละสร้อยไหมถ่าย
เคียง
มาเอาสร้อยก่อนจะเอาเขียงมาที่หลังก็ได้บ่เป็นหยัง
เอาไปอีกแค่นั้นนะ
คลิปมันขึ้นคนมากไหลคือไข่ปางขึ้น
คนเมืองดีดิ
ลูกพี่
คนมักว่าข่อยปล่อยบักกองดี
คนเมืองดีดิเนาะ
เออ
ขอทายอยู่ดิเอาคือบ่ทายอีกแม่มือนี่ไหม
เดี๋ยวเบิ่งซีรีส์บ้าน
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
ปาดเท้า
แล้ว
เหลี่ยมมงมง
เท้ากล้องครับอุ้ย อันนี้ขอเป็นภาพปกคลิปก่อนนะครับเรา
ทางนี้ทางนี้ บัดที่ว่าล่างดีเป็นดีบัดพลิกข้างไม่ไม่
อันนี้ง่วตัวผู้หรือตัวแม่หัว
ว่าเถอะ
กระเทยกระเทย
ง่วกระเทย โอ้ไปอีกแล้ว
อันนี้ ผู้สนับสนุนนะ
ปาดโถ การซอยการหยังความเสื่อม
ความเสี่ยง
อันนี้ผู้สนับสนุน
หาลาย
เออบีแซ่บบีนัว
หาลายมันนะ
นั่น
บีงัวแท้ๆ
มีแซ่บปีงัว
เดี๋ยวมันสิหยับ
เขาท่าให้มาน้อง
เนี่ย
บีแซ่บปี
แล้ว
เมื่อสิอยู่บ้านเฮ็ดเคียงเหนือบ่เฮ็ดจั่งใดน้อง
งัว
บ่ครับเฮ็ดกินดู
เฮ็ดหยัง ฮะ
อันนี้
เฮ็ดกินดู
เฮ็ดกินดู
อันนี้อิหยัง
แม่น
ล้วนแล้วแม่เด้อพี่
ล้วนตัวเนาะมันบ่ได้เด้
นี่เราต้องร้อนให้
อันนี้ยังเหี้ยไอ้เหี้ย เหี้ยวะเนี่ย
ดังไฟกล้อง
ตืด
นะ
น้องไฟเป็นว่า
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ว่า
มีหนังเกิดปะล่ะ
พัดลมคือปิดปะ
วันนี้ไล่สดมาแม่ก็ให้ กันค่าอาหารมาอยู่
นั่นโอ้แก้วแก้ว
ค่าอะไรของเว้นนี่
อันนี้เป็น นี่นะครับผม เคียงในนะฮะ สำหรับเมียของเราวันนี้ครับ
เขาสิบ่มีสไลสไลเอือได้คลิปนี้
มาบอเขาต้องใส่
มื้อนี้เขามีการเผาปลาพร้อมบ่
โอ้เอาอีกแล้วตี
อยากกินเลย
วันนี้มีต้มปลาครับพี่ปอม มีต้มปลานะครับ
เอาอีกแล้วตีโอ้ อันนี้สายสร้อยครับนี่
ผักไปอยู่หอ
คือบอกไงซะสายสร้อยเพราะว่าเลี่ยนจากเคียงหน่อยมาเคียงใหญ่เลย
แม่นครับ
เห็นบ่
อ๋ออยากไปกินกับ
เบิ่งช่วงแล้วมันต้องเคียงหน่อยก่อนนะอันดับแรก
ซีรีส์กับเขาเป็นหอ แต่ว่าข้างไหนของเขา
สร้อยเคียงหน่อยแบบ คล่องๆแล้วเขาจึงมาพัฒนามาเป็นเคียงใหญ่แบบนี้นะครับพี่น้องครับพูดนะแผนกแบบคนมีไฟเลยครับฟังทางหมอ
แม่น คนมีไฟ
มันธรรมดาเลย
คนดังคนดัง
คนดังนะ ว่านะ
เกียร์อยู่ตรงนี้
เมืองแต่การคีบก็หูแล้วครับผม
เกียร์ทางนี้
สวรรค์ส่งผมนี่ไป ปั้นหมวกกันน็อก
สาธิตเหรอ คุณพ่อสาธิต
สุดยอดน้องโอ้ขอท่าขอท่าเอาเอา เนาะดึกดึกไปเรื่อยๆเฮาสายสร้อยเฮา คืออันนี้มันเขาคล้ายว่าคล้ายๆมันจะเป็นสามสันแนวว่าสามสันแนวเนาะ
แม่นครับ มันเป็นเนื้อส่วนไหนนี่ล่ะ ส่วนขาจอกมัน
ขาจอกเนาะ
ลงมาจาก เขาเอิ้นว่าคาเตอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องอธิบายคำว่าขาจอกนะมันภาษาบางเทื่อ
ขาจอกมันจะขึ้นมาตรงนี้ครับ
ก็
นี่
ขึ้นมาตรง
อันมันจะเป็นเขาเอาไปเฮ็ดหยังก่อสมตีนงัวกันไหม
อ๋อ
อันนี้เขาเรียกขาจอก
ส้มเท้าวัว
ใช่ครับ ส้มเท้าวัว
เป็นขาหลังผมเลยต้องเป็นขาหลัง
นั่นนะครับ ต้องเป็นขาหลังเท่านั้นข้างซ้ายหรือข้างขวาเน้นบ่
แม่น
ข้างซ้ายครับ
ทางซ้ายต้อง
บ่ต้องข้างซ้ายเท่านั้น
แม่นเพราะว่างัวตัวนี้แท้ข้างขวา
โอ้บ่ได้เฮาเอาข้างซ้ายที่มันบ่ค่อยได้ทำงานหนักมากินมันสิได้รสชาติบ่
แม่นครับ แต่มันสิบ่เหนียวส่ำข้างขวา
ทางขวาแปลว่า
มันสูตรใดอีก
ทำงานหนักทำงานหนักแน่
คือข้างขวามันทำงานหนักมันสิ
แม่น
มันหยาบ
เซลล์มันเป็นบ่ซุ่ม
แม่นแม่น
อัลกอริทึมพวกต่างๆอยู่ในเซลล์มัน
ส่วนแล้วเนาะใช่ครับใช่ใช่
ป๊าดโธ่ มาคักมาแน่แต่พี่น้อง
ฟิสิกส์จะมา
เฮ้ยเบิ่ง
เออมีอย่างวะเฮ้ย
เอาไปยังยิกอย่าง ปัดออกส่วนเกือบส่วนเกือบต้นเด้เท่า
ถึงว่าจะเฮ็ดที่ไหนวัน
<laughs> มันชื่นโอ้มันชื่น
มันซื้อ
<laughs> อันนี้คือเขาแลออกเพื่ออย่างนี้น้อง
เอา
เอาแต่
เขาจะว่าเอาเอ็นมันแบบ
พวกเอ็นพวก
แมนครับ
เนื้อที่มันบ่สวยงามออกว่าคันบ่แม่น
แมนครับ
คันเว้าจังเว้าคันแม่นผมบ่รู้จักผมว่ามันมาแถวแถวคนสกลเด้หมอนี่สิอยู่แถวแถวอิหยังเกาะลงอิหยังเกาะวะงัวอิหยังเกาะ แถวแถวสกลนครนะเขาเจ้าเฮ็ดเนื้อแบบ พรีเมียมพรีเมียม
เนื้อม้าบ่
โอ้บ่แม่น
บ่
โคขุนอิหยังเกาะพลยังคำน่ะแหม
โอ้
อ๋อ
เออมันสิโอ้มันเนื้อหมาบ่ปานใดเบิดเลย
แต่ไปสักคนนี่อันเดียวได้ครับ
แม่นบ่
มาลิงตึงตังเลย
แซ่บตัว
ดีใส่เลยเนาะ
แซ่บแซ่บนี่ครับพี่น้องเฮ้ยมันผลกัน แหลกมากแล้วก็สิเป็นแบบ เปื่อยๆจังซี่เลยครับนี่ครับ แล้วเฮาก็สิเฮาบ่ได้กินดิบเด้อครับพี่น้อง
แม่นครับเฮ็ดกินสุกครับ
เฮาสิกินเฮาสิแบบว่า
ปลดปลอด
ครับผมเฮาสิแบบ
โอ้ตัวนี้แซ่บเลยนี่อันนี้จะเป็นแบบส่วน
เอาไปทำการลวก
อย่าง
หน้าอกมัน
บ่
มันเป็นบักพร้าวภาษาบ้านเรา
โอ้นี่บ่บักเผา
แม่นครับ
โอ้ยบ้านนายเป็นหมากได้ล่ะ
ว่าอันนี้เป็นเสือร้องไห้ครับ
โอ้โอ้นี่บ่เสือร้องไห้นี่
แม่น ครับ
ที่เขาเจ้าเฮาไปสั่งร้านอาหารว่าเสือร้องไห้แน่จักอัน
แม่นแม่นแม่นครับตัวนี้ล่ะ
จานแน่เด้อสองจานแน่โอ้นี่ติ
เดี๋ยวสิ
ก่อนเขาเจ้าสิไปย่าง
แม่นเดี๋ยวสิ
เดี๋ยวเฮาก็สิเฮ็ดแบบเขาเจ้าละ
ย่างสู่กินครับแม่นครับ
มักบ่นี่มักบ่นี่อันนี้
เดี๋ยว มักครับมักมัก
คืออะไรวะพี่
บ่
แม่น
ได้พี่น้อง
หึ
เอาได้ล่ะวางได้แผนกโอ้ยอย่าหื้อเสียโซ่เลยโอ้ย โอ้ยโซ่ซิกแพคซิกหยังไปนี่อ้างแต่ว่าเจ้าของหุ่นดีเด้อเดี๋ยวนี้หมอนี่
หนังแม่บุติดบ่ได้เมียได้เขาว่า
เออ
อุ้ยทอดไข่ได้อยู่ดิ
เนี่ยโอ้
ทอดไข่ได้อยู่
กระทะไฟฟ้า <laughs> ว่าแล้วอะ พาดเอาขนาดนั้นเลยติน้องต้องวัดมินิเวทพวกอุ้ยพี่น้องครับผมขออนุญาตซูมนะครับนะ
คือแต่ละน้อง ยังไม่จิ้มเนี่ยนะ
เฮ็ดคือยังแบบ
อุ่นเหี้ย
ในภัตตาคารเลยดินี่ไอ้เคยเห็น
มันบ่ติดรีบ่พี่
บ่ติด
แม่จ๋า
กระดาษที่ล่ะ
นั่นแหมอันแก๊สแม่ก็มีตัว อุ่นเพียซื้อมา ค่าเดียว
บ่ได้เฮามันสิมีการ
ยากเนาะ
มันมีการย่างมันสิมีการ
แม่นครับแม่น
อันลวกพร้อมเด้ลวกจุลวกหยังพร้อมเด้
ครับ แม่นครับ
มันมีหลายไดอะล็อกเด้
มื้อนี้ผมมีเมนูจากอำนาจมาเสนอครับ
แม่น อันนี้คือเมนูหยังครับ
เป็นแบบรวนก็บ่เชิงแล้วก็ อ่อมก็บ่เชิงผัดก็บ่เชิง
เขาเอิ้นจังได๋หั่น
เขาเอิ้นมุนอุ้ยปุ้ยครับ
เออเอาพี่น้องถาเบิ่งนะครับเมนูมุนอุยปุยนะครับผมอันนี้คือการซอยนะครับซอยแบบภัตตาคารนี่พี่น้องครับ
แม่น เป็นเมนูแบบ เห็นผู้ใหญ่เขาเฮ็ดแบบวงเหล้านะครับแต่กี้ก็
แต่ว่าเฮาบ่มีเหล้าเฮาก็สามารถเฮ็ดได้คือเก่าล่ะ
แม่นครับเฮ็ดได้คือเก่า
ครับบ่ได้เกี่ยวดอก
แม่นครับ
ว่ามันเป็นตาแซ่บแนวใดมันสิแซ่บเฮาเฮ็ดคือเก่าล่ะ
แม่นโอ้เนื้อนี่แบบดีเดะนี่
แบบดีเลยล่ะมึง
แต่ว่าถ้าสดกว่านี้น่าจะอร่อย
โอ้ย น้องนี่ล่ะ เอาแต่เนื้อเด้อน้องอย่าไปซอยเอานิ้วเจ้าของบ่แม่นหยังดอก
บ่ครับบ่ มันบ่เหลือแล้วครับ
เอามากินคือแซ่บแต่ละว่าซั่น
เออ
นิ้วเจ้าของ
ย่างแต่เนื้อเด้ บ่ย่างนิ้วเด้ เบิ่งพี่น้องเฮา เบิ่งพี่ เตรียมพร้อมแล้ว อุ้ย ผงชูรสไป ถ้าฟิล์มว่านี่ ผงชูรส
นี่ พูดไม่ได้
มา
ผงนัว
โอ้ ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายครับ พี่น้องครับ
ผงแซ่บ ผงวิเศษ
ขออนุญาตซูมนะครับพี่น้องครับ บ่ต้องตกใจนะครับ นี่คือบ่ได้มีการตัวแสดงแทนทั้งสิ้นนะครับนี่
แม่นครับ
แม่นเบิดเลยนี่ครับ เหลื่อมๆ นี่แม่นเบิด
แม่นเบิด แม่นเบิด
เอ้ย
ผมเฮ็ดทำไมวะ
เอาพี่น้องเฮา จังถ่าเบิ่งคลิปต่อไปในการย่างแล้วก็ในการ
เมนูพิเศษ
เมนูพิเศษเฮาก็แล้วกันครับผม เอา ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณน้องๆ นะครับผม วันนี้
ไอ้ก้อง
สามทหารเสือนะครับผม
วันนี้พี่ฮ๊อดดี้อยู่เฉยๆ
ครับ
เลยครับวันนี้
ครับ อยู่เฉยๆ รอกินเลย
ใช่ครับ
ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่านะครับผม
แม่น ลุ้นกันอีกทีว่าจะได้กินหรือไม่
ไฟของมันติดอยู่ ไป ปล่อย พ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ